ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ พบกันเป็นประจำนะครับ ทาง YouTube ช่องคณิตคิดได้ม่วนๆนะครับ พบกับรายการดีๆ มีสาระความรู้ทางวิชาการด้านคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้ก็จะมาพบกับน้องๆชั้นม หนึ่ง ในเทอมที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ในบทที่สี่ก็คือ พี สี่ ตอนที่สามนะครับ ที่มีชื่อเรื่องว่าค่าสัมบูรณ์ของทศนิยมนะครับ พบกับกระผมคุณครูกิตติเชษฐ์ บุญสนิทคนเดิมนะครับ ผู้บรรยายให้ความรู้พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญติดตามรับฟังรับชมได้เลยนะครับ ครับในวันนี้ก็จะมาคุยกันในบทที่สี่นะครับ ทศนิยมและเศษส่วนนะครับ ในหัวข้อใหญ่นะครับ สี่จุดหนึ่ง ทศนิยมและการเปรียบเทียบทศนิยมนะครับ ในหัวข้อแรกนั้นเราจะมาคุยกันในเรื่องของค่าสัมบูรณ์ของทศนิยมนะครับ ซึ่งก็จะเหมือนกับค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มที่น้องๆม หนึ่ง ได้เรียนรู้มาแล้วในบทที่หนึ่งนะครับ และหัวข้อที่สองนะครับ เมื่อเราหาค่าสัมบูรณ์ เป็นหรือเข้าใจดีแล้ว เราก็จะไปเปรียบเทียบทศนิยมกันครับ ครับ มาเริ่มต้นที่หัวข้อแรกเลยนะครับ ค่าสัมบูรณ์ของทศนิยมนะครับจำกันได้ไหมครับ นี่ก็คือเส้นจำนวนนะครับ ในคราวที่แล้วหรือในบทที่หนึ่งนั้นมันจะเป็นเส้นจำนวนเต็มนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีจำนวนทศนิยมเข้ามาแทรกด้วยนะครับ ก็จะเพิ่มไปที่ ศูนย์จุดห้า กับลบ ศูนย์จุดห้า อย่างนี้ หนึ่งจุดห้า สองจุดห้า ลบ หนึ่งจุดห้า และก็ลบ สองจุดห้า อย่างนี้นะครับ จริงๆทศนิยมก็มีหลายตัวนะครับ ก็อาจจะมี ศูนย์จุดหนึ่งสองสี่ ศูนย์จุดเจ็ดแปดห้า อย่างนี้นะครับ เป็นทศนิยมสองตำแหน่งบ้าง สามตำแหน่งบ้าง วันนี้ที่เอาขึ้นมาสไลด์ให้ดูจะให้เห็นหนึ่งตำแหน่งก่อนนั่นเอง เพื่อเป็นการเปรียบเทียบ และก็การหาค่าสัมบูรณ์นะครับค่าสัมบูรณ์ของทศนิยมใดๆนะครับ ก็คือระยะห่างทศนิยมนั้นๆกับศูนย์นะครับ ก็เหมือนกับจำนวนเต็มนะครับ ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มใดๆ ก็คือระยะห่างของจำนวนนั้นๆกับศูนย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นทศนิยมกับจำนวนเต็มก็ไม่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ ชัดเจนนะครับ ลองมาดูเลยนะครับ อย่างเช่นค่าสัมบูรณ์ของ หนึ่งจุดห้า ก็หมายความว่า หนึ่งจุดห้า อยู่ห่างจากศูนย์ หนึ่งจุดห้า หน่วยนั่นเองนะครับ แต่จะอยู่ห่างทางขวาใช่ไหมครับ จำได้ไหมครับ ถ้าเป็นจำนวนบวกจะห่างจากศูนย์ทางขวานั่นเองนะครับ ชัดเจนนะครับ ต่อไปนะครับ ค่าสัมบูรณ์ของลบ หนึ่งจุดห้า ก็คือ หนึ่งจุดห้า เหมือนกันนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะลบ หนึ่งจุดห้า ก็อยู่ห่างจากศูนย์ หนึ่งจุดห้า หน่วยเหมือนกันนะครับ แต่อยู่ห่างจากศูนย์ทางซ้ายนั่นเอง ชัดเจนนะครับถ้าเป็นจำนวนลบจะอยู่ห่างจากศูนย์ทางซ้าย ถ้าเป็นจำนวนบวกนะครับ ค่าสัมบูรณ์จะอยู่ห่างจากศูนย์ทางขวานั่นเองนะครับ ลองดูตัวต่อไปเลยนะครับ ค่าสัมบูรณ์ของ ศูนย์จุดแปด ก็คือ ศูนย์จุดแปด เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่า ศูนย์จุดแปด อยู่ห่างจากศูนย์ ศูนย์จุดแปด หน่วยนั่นเองทางขวานะครับ ศูนย์จุดแปด ห่างจากศูนย์ทางขวานะครับ ศูนย์จุดแปด หน่วย ค่าสัมบูรณ์ของลบ ศูนย์จุดห้า ก็คือ ศูนย์จุดห้า ครับเพราะว่าลบ ศูนย์จุดห้า อยู่ห่างจากศูนย์ ศูนย์จุดห้า หน่วยแต่อยู่ห่างทางซ้ายนั่นเองชัดเจนนะครับ ครับคราวนี้เราจะไปดูการเปรียบเทียบทศนิยมนะครับก็เหมือนเดิมนะครับนี่ก็คือเส้นของจำนวนเต็มใช่ไหมครับในความรู้เดิมทีนี้ในบทเรียนนี้เราก็จะเพิ่มค่าทศนิยมเข้าไปด้วยนะครับก็บนตามสเกลนะครับก็จะมี ศูนย์จุดห้า หนึ่งจุดห้า สองจุดห้า ลบ ศูนย์จุดห้า ลบ หนึ่งจุดห้า และก็ลบ สองจุดห้า นะครับในการเปรียบเทียบจำนวนบนเส้นจำนวนก็คิดเหมือนกับจำนวนเต็มนะครับจำนวนใดๆก็แล้วแต่ครับที่อยู่ทางขวามือจะมากกว่าที่อยู่ทางซ้ายมือเสมอชัดเจนนะครับทศนิยมก็เหมือนกันทศนิยมที่อยู่ทางขวาก็จะมีค่ามากกว่าทศนิยมที่อยู่ทางซ้ายมือเช่นเดียวกัน เช่นนะครับทศนิยม สองจุดห้า ก็จะมากกว่า หนึ่งจุดห้า เพราะอะไรครับเพราะ สองจุดห้า อยู่ทางขวามือของ หนึ่งจุดห้า เช่นเองชัดเจนไหมครับ สองจุดห้า อยู่ขวามือสุด หนึ่งจุดห้า อยู่ตรงกลางนั่นเอง ตัวต่อไปเลยนะครับทศนิยมลบ หนึ่งจุดห้า มากกว่าลบ สองจุดห้า เห็นไหมครับลบ หนึ่งจุดห้า จะอยู่ทางด้านขวามือของลบ สองจุดห้า ลบ สองจุดห้า จะอยู่ซ้ายมือสุดเลยเห็นไหมครับลักษณะอย่างนี้ชัดเจนนะครับเหตุผลเดียวกันนะครับจำนวนที่อยู่ทางขวามือจะมากกว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายเพราะลบ หนึ่งจุดห้า อยู่ทางขวามือของลบ สองจุดห้า นั่นเองนะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับลบ หนึ่งจุดสาม ก็จะมากกว่าลบ หนึ่งจุดแปด เพราะอะไรครับเพราะลบ หนึ่งจุดสาม อยู่ทางขวามือของลบ หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็อยากจะเพิ่มเติมไว้อย่างนี้นะครับว่าจำนวนที่ติดลบน้อยๆจะมีค่ามากสังเกตเห็นไหมครับลบ หนึ่งจุดห้า ติดลบน้อยกว่าลบ สองจุดห้า มันลบที่ติดจำนวนลบที่ติดลบมากๆจะมีค่าน้อยจำนวนที่ติดลบน้อยๆจะมีค่ามากนะครับชัดเจนนะครับ ครับตัวต่อไปเลยนะครับจำนวนบวกกับจำนวนลบล่ะแน่นอนเลยครับค่าบวกย่อมมากกว่าค่าลบเช่น ศูนย์จุดสองห้า มากกว่าลบ สามจุดห้า นะครับแต่เหตุผลเดียวนะครับเพราะ ศูนย์จุดห้า อยู่ทางขวามือของลบ สามจุดห้า นั่นเองแต่ตรงนี้เป็นการเปรียบเทียบค่าบวกค่าลบคงไม่มีปัญหานะครับ ครับเราไปดูเลยนะครับการเปรียบเทียบทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกสองจำนวนใดๆนะครับในกรณีนี้เราจะคุยกันในค่าบวกหรือค่าที่อยู่ขวามือของศูนย์นะครับให้เปรียบเทียบส่วนที่เป็นจำนวนเต็มก่อนนะครับแค่นั้นเองนะครับเมื่อเราเอาทศนิยมมาเปรียบเทียบกันให้เราดูจำนวนเต็มถ้าจำนวนเต็มเท่ากันเราถึงไปเปรียบเทียบทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง ถ้าทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งเท่ากันก็ค่อยไปเปรียบเทียบทศนิยมตำแหน่งที่สองถ้าตำแหน่งที่สองเท่ากันอีกก็ไปเปรียบเทียบทศนิยมตำแหน่งที่สาม สี่ ห้าตามลำดับนะครับลองมาดูเลยนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสามห้า เห็นไหมครับ ยี่สิบเจ็ด ก็ต้องมากกว่า สิบแปด นะครับทศนิยมเราไม่สนใจลักษณะอย่างนี้นะครับสรุป ยี่สิบเจ็ดจุดสามห้า มากกว่า สิบแปดจุดเก้าห้า ชัดเจนนะครับทีนี้เรามาดู สี่จุดห้าหนึ่งสอง มากกว่า สี่จุดสามแปดเก้า จะพบว่าจำนวนเต็มสี่เท่ากันเราก็เลื่อนไปดูตำแหน่งที่หนึ่งเห็นไหมครับ สี่จุดห้า มากกว่า สี่จุดสาม ลักษณะอย่างนี้เราสนใจที่ตำแหน่งทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งก็พอแล้วตำแหน่งที่สองเราไม่สนใจนะครับลักษณะอย่างนี้ตัวต่อไปครับ ศูนย์จุดสี่หนึ่งห้าหนึ่ง มากกว่า ศูนย์จุดสี่ หนึ่งสามแปด เราจะพบว่า ศูนย์จุดสี่หนึ่ง เท่ากันนะครับเราก็เลื่อนไปดูตำแหน่งที่สามก็จะได้ว่า ศูนย์จุดสี่หนึ่งห้า มากกว่า ศูนย์จุดสี่หนึ่งสาม เห็นไหมครับเราไม่สนใจตำแหน่งที่สี่ลักษณะอย่างนี้นะครับตัวต่อไปเลยนะครับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่ง ก็มากกว่า หนึ่งจุดสี่หนึ่งห้าหกสี่ เราจะพบว่า หนึ่งจุดสี่หนึ่งห้า เท่ากันครับสามตำแหน่งเห็นไหมฮะ หนึ่งจุดสี่หนึ่งห้า เท่ากันทั้งทางซ้ายทางขวาเราก็ไปดูตำแหน่งที่สี่คือทางซ้ายมือก็จะเป็นสู่ หนึ่งจุดสี่หนึ่งห้าเจ็ด มากกว่า หนึ่งจุดสี่หนึ่งห้าหก เห็นไหมครับตำแหน่งที่ห้าเราก็ไม่ได้สนใจอย่างนี้นี่คือการเปรียบเทียบทศนิยมนะครับเราจะดูที่จำนวนเต็มก่อนถ้าเต็มเท่ากันเราค่อยเลื่อนไปทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งเลื่อนไปตำแหน่งที่สองเลื่อนไปตำแหน่งที่สามเลื่อนไปตำแหน่งที่สี่ตามลำดับอย่างนี้นะครับ ครับไปดูเลยครับการเปรียบเทียบทศนิยมที่เป็นจำนวนลบข่าวนี้สองจำนวนใดๆนะครับในการเปรียบเทียบค่าสัมบูรณ์นะครับแทนนะครับเมื่อมันเป็นจำนวนลบให้ดูค่าสัมบูรณ์ของทศนิยมจำนวนลบทั้งสองแทนถ้าทศนิยมจำนวนลบที่มีค่าสัมบูรณ์มากจะมีค่าน้อยนี่คือติดลบมากๆจะมีค่าน้อยอย่างที่บอกนะครับทศนิยมจำนวนลบที่มีค่าสัมบูรณ์น้อยๆก็จะมีค่ามากสรุปเลยนะครับค่าที่ติดลบมากๆจะมีค่าน้อยกว่านั่นเองครับนี่คือความหมายตรงสรุปเลยนะครับเราไม่ต้องไปดูค่าสัมบูรณ์เลยก็ได้นะครับคราวนี้บางทีอาจจะวิเคราะห์ยากให้เราดูเลยครับติดลบมากๆจะมีค่าน้อยติดลบน้อยๆจะมีค่ามากนั่นเองนะครับความหมายของตรงนี้นะครับ ครับไปดูเลยนะครับตัวแรกครับลบ สามจุดห้า น้อยกว่าลบ หนึ่งจุดแปด เห็นไหมครับปกติแล้ว สามจุดห้า มันจะมากกว่า หนึ่งจุดแปด พอมันติดลบเห็นไหมครับติดลบค่ามากจะน้อยกว่าติดลบค่าน้อยๆอย่างนี้ชัดเจนนะครับตัวต่อไปเลยครับลบ หนึ่งจุดแปดห้า ก็จะน้อยกว่าลบ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เพราะเราพบว่า หนึ่งจุดแปดห้า มากกว่า หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ใช่ไหมครับเพราะเมื่อมันติดลบมากมันก็จะมีค่าน้อยกว่าตัวที่ติดลบน้อยๆอย่างนี้ชัดเจนนะครับติดลบมากๆจะมีค่าน้อยกว่านั่นเองนะครับตัวต่อไปเลยครับลบ หนึ่งจุดเก้าสี่แปด ก็จะน้อยกว่า หนึ่งจุดเก้าสี่หก เพราะอะไรครับเพราะว่า หนึ่งจุดเก้าสี่แปด มันมากกว่า หนึ่งจุดเก้าสี่หก เพราะเมื่อมันติดลบค่าที่ติดลบมากจะมีค่าน้อยกว่านั่นเองชัดเจนนะครับ ไปดูตัวต่อไปเลยนะครับลบ สี่จุดห้าหนึ่งสอง ก็จะมากกว่าลบ สี่จุดห้าหนึ่งเจ็ด เพราะอะไรล่ะครับเพราะว่า สี่จุดห้าหนึ่งสอง มันน้อยกว่า สี่จุดห้าหนึ่งเจ็ด เห็นไหมติดลบน้อยๆจะมีค่ามากนี้ครับตัวต่อไปเลยนะครับลบ ศูนย์จุดแปดเจ็ดสี่สาม มากกว่าลบ ศูนย์จุดแปดเจ็ดสี่ห้า เพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องไปดูค่าลบดูค่า ศูนย์จุดแปดเจ็ดสี่สาม มันจะน้อยกว่า ศูนย์จุดแปดเจ็ดสี่ห้า ติดลบน้อยๆจะมีค่ามากกว่าเห็นไหมครับลักษณะอย่างนี้อีกตัวหนึ่งนะครับลบ ศูนย์จุดหนึ่งสองสามสี่ห้า ก็จะมากกว่าลบ ศูนย์จุดหนึ่งสองสามสี่แปด เพราะอะไรนะครับเพราะ ศูนย์จุดหนึ่งสองสามสี่ห้า มันน้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่งสองสามสี่แปด เห็นไหมติดลบน้อยๆจะมีค่ามากกว่าตัวที่ติดลบมากๆชัดเจนนะครับนำไปใช้อย่างนี้นะครับจะเกิดความคล่องแคล่วครับ ครับจงเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้จากมากไปหาน้อยนะครับโจทย์จะให้มานะครับทั้งจำนวนบวกจำนวนลบครับกันนะครับคละกันก็เปลี่ยนดีนะครับตัวแรกครับลบ หกจุดหนึ่งห้าสอง ตัวต่อไปครับลบ หกจุดศูนย์ห้าสอง ตัวต่อไปลบ หกจุดหนึ่งหกสอง และ หกจุดหกศูนย์สอง มีค่าบวกหนึ่งตัวครับงั้นมากที่สุดเลยครับคือใครครับก็ หกจุด หกศูนย์สอง ชัดเจนนะครับค่าบวกจะมากกว่าค่าลบหยิบขึ้นมาก่อนเลยครับทีนี้ไปดูค่าลบครับติดลบน้อยๆจะมีค่ามากใครครับติดลบน้อยๆครับก็คือลบ หกจุดศูนย์ห้าสอง นั่นเองเห็นไหมครับ ตัวต่อไปครับลบ หกจุดหนึ่งห้าสอง เห็นไหมครับลบ หกจุดศูนย์ห้าสอง ติดลบน้อยจะมีค่ามากกว่าตัวที่ติดลบ หกจุดหนึ่งห้าสอง ต่อไปครับลบ หกจุดหนึ่งห้าสอง ก็จะมากกว่าลบ หกจุดหนึ่งหกสอง เห็นไหมครับติดลบน้อยจะมีค่ามากกว่านั่นเองครับ ชัดเจนนะครับนี่คือการเรียงข้อมูลจากมากไปหาน้อยนะครับ ตัวต่อไปนะครับค่าลบทั้งหมดเลยครับและตัวเลขมันสับสนดูดีนะครับแต่ก็ยังยึดหลักการเดิมนะครับติดลบน้อยๆจะมีค่ามากนั่นเองใครครับที่ติดลบน้อยสุดครับนี่ไงครับตัวแรกครับได้ลบ สามสิบจุดหนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับมันก็จะมากกว่าลบ สามสิบจุดหนึ่งเจ็ดศูนย์ เห็นไหมครับเพราะหนึ่งเจ็ดศูนย์อันตัวซ้ายมือเป็นหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับตัวต่อไปครับลบ สามสิบจุดหนึ่งเจ็ดศูนย์ ก็จะมากกว่าลบ สามสิบจุดเจ็ดศูนย์หนึ่ง เห็นไหมครับและลบ สามสิบจุดเจ็ดศูนย์หนึ่ง ก็จะมากกว่าลบ สามสิบจุดเจ็ดหนึ่งศูนย์ เห็นไหมติดลบน้อยๆจะมีค่ามากครับให้วิเคราะห์อย่างนี้นะครับในการเปรียบเทียบค่าลบตัวต่อไปเลยนะครับ คราวนี้ เป็นลบ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ลบ ศูนย์จุดสี่สอง ลบ ศูนย์จุดสองหนึ่ง ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้า และลบ ศูนย์จุดสองสี่ เหมือนเดิมนะครับค่าลบทุกตัวเพราะฉะนั้นติดลบน้อยๆใครครับตัวแรกเลยครับเลือกมาก่อนครับติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ครับติดลบน้อยๆจะมากกว่าลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เห็นไหมครับติดลบน้อยๆจะมากกว่าติดลบมากๆและลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ก็จะมากกว่าลบ ศูนย์จุดสองหนึ่ง เห็นชัดไหมครับ ต่อไปครับลบ ศูนย์จุดสองหนึ่ง ก็จะมากกว่าลบ ศูนย์จุดสองสี่ เห็นไหมใกล้กันนะครับ ติดลบน้อยๆจะมีค่ามากนะครับและลบ ศูนย์จุดสองสี่ ก็จะมากกว่าลบ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ลักษณะอย่างนี้เห็นภาพชัดเจนไหมครับลักษณะอย่างนี้ในการหานะครับ รวมถัดไปนะครับลบ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ก็จะมากกว่าลบ ศูนย์จุดสี่สอง เห็นไหมครับก็จะสอดคล้องกันไปหมดเลยนะครับค่าที่ติดลบน้อยๆจะมีค่ามากกว่า นะครับชัดเจนนะครับ ครับในวันนี้น้องๆก็คงจะได้เห็นค่าสัมบูรณ์และการเปรียบเทียบค่าสัมบูรณ์แล้วนะครับก็สามารถจะนำไปแก้ไขปัญหาได้นะครับใน ห้องสอบต่อๆไปนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆของเราต่อไปด้วยนะครับเพื่อให้เพื่อนๆของเราได้รับชมสิ่งที่ดีๆเหมือนกับที่เราชอบนั่นเองนะครับสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมนะครับ กดติดตามและก็กด กระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อๆไปในการลงคลิปวิดีโอหน้านะครับ ครับก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับขอฝากคำคมไว้คิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับการที่เรามีความคิดอย่างไรเราก็เขียนออกมาการขีดการเขียนนั่นแหละครับคือการฝึกปฏิบัติในทางคณิตศาสตร์นะครับวิชาคณิตศาสตร์นะครับเราต้องฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆแล้วเราจะเกิดความคล่องแคล่วเมื่อเราเกิดทักษะเกิดความคล่องแคล่วแล้วเราก็จะเก่งเหมือนกับสโลแกนที่บอกไว้นะครับคิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับก็สามารถกดดูเรื่องต่อไปนะครับก็คือ M หนึ่ง T หนึ่ง หมายถึงม หนึ่ง เทอมที่หนึ่งนั่นเองในบทที่สี่ก็คือ P สี่ ตอนที่สี่หรือคลิปวิดีโอที่สนใจทางด้านล่างนี้เลยนะครับ